สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ตามหงส์ลงสนามครับที่นี่บีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกครับเพราะว่าพรุ่งนี้เตะนะทิศเอ้ยสำหรับคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลจะเล่นแอนฟิลด์ครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมเจ้าป่าจากซิตี้กราวด์นะครับจะมาเยือนถึงถิ่นแอนฟิลด์ถ้าพูดถึงคู่นี้แล้วเขาจะซัดกันเวลา 3 ทุ่มนะครับในวันอาทิตย์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเป็นเวลาหน้าหนาวแล้วนะครับของที่อังกฤษนะครับถ้าว่ากันถึงคู่นี้ลิเวอร์พูลแน่นอนครับว่าสถิติของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเหนือกว่าฟอเรสต์อยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราจะนับคู่นี้ในการเจอกันมาเนี่ยถ้าอยู่ในความทรงจำพาย้อนกันไป 3 นัด ซึ่ง 2 นัดแรกต้องบอกก่อนว่า Nottingham Forest เนี่ยเคยทำแสบกับลิเวอร์พูลนะครับในยุคที่ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่ไม่ใช่คัพเป้ากางเกงเดียวนะฮะยิ่งใหญ่ทะลุแชมป์ยุโรปนั่นก็คือในช่วงปี 77 และก็ 78ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแชมป์ยุโรปแล้วลิเวอร์พูลนั้นยังไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลลีกครับฟอเรสต์นั้นขึ้นชั้นมาครับในปี 77-78 และพวกเขานั้นปรากฏว่าเข้าชิงลีกครับกับลิเวอร์พูลและเล่น replay match ต้องดวลถึง replay เลยครับแล้วกลายเป็น Nottingham Forest ที่ชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 และพวกเขาเป็น double แชมป์ในปีนั้นนะครับได้แชมป์ทั้งดิวิชั่น 1 แล้วก็ได้แชมป์ฟุตบอลลีกครับกระชากไปเลยลิเวอร์พูลก็เลยยังต้องรอต่อไป แล้วในฤดูกาลต่อมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ Nottingham Forest เนี่ยได้เล่นฟุตบอลยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบัน ปรากฏว่าคู่นี้จับฉลากเจอกันตั้งแต่ยกแรกๆเลยแล้วลิเวอร์พูลตกรอบด้วยน้ำมือของ Nottingham Forest เล่นแบบไปกลับนะครับ Forest ชนะที่ City Ground 2-0 แล้วก็เสมอที่ Anfield ครับ 0-0 ลิเวอร์พูลนั้นลุ้น 3 สมัยนะครับปรากฏว่าเสร็จให้กับ Forest แล้วที่สุดแห่งความทรงจำนัดที่ 3 ครับคงจะไม่พ้นเกมนี้รอบรองชนะเลิศ FA ครับปี 1989 เกมนั้นเล่นที่ฮิลส์โบโรถ่ายทอดสดกลับมาเมืองไทยเล่นไม่ถึง 10 นาทีครับปรากฏว่าเกมต้องยุติการแข่งขันและยุติการถ่ายทอดสดในตอนนั้นนึกว่า สนามถล่ม อัฒจันทร์ถล่มข่าวมันมาเป็นแบบนี้นะครับจนกระทั่งในอีกวันสองวันต่อมาในการข่าวครั้งนั้นเนี่ยถึงได้ทราบว่ามันไม่ได้อัฒจันทร์ถล่มครับแต่ว่าเป็นการที่มีแฟนบอลเสียชีวิตจากการถูกเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่หน้าสนามเนี่ยเปิดประตูให้แฟนฟุตบอลกว่า 4,000 ชีวิตที่ไม่มีตั๋วเนี่ยนะครับข้างหน้าให้เข้าไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์อันน่าเศร้าในครั้งนั้นจนเป็นเหตุนะครับให้มีแฟนฟุตบอลเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นจนถึงวันนี้เนี่ย97 คนด้วยกันนะครับนี่คือเรื่องราวของลิเวอร์พูลกับ Nottingham Forest ฉบับย่อมาแล้วในยุคนั้นต้องบอกว่าทั้ง 3 เกมที่ผมพูดเนี่ยกุนซือของ Nottingham Forest ใช้แค่คนเดียวฮะก็คือกุนซือปากตะไคร้ไบรอันคลัฟผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วหลังจากที่ Forest เนี่ยไปท่องยุทธจักรอยู่ในลีกล่างมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1999 ฤดูกาลที่แล้วพวกเขากลับมา แล้วสามารถชนะลิเวอร์พูลได้ 1-0 ในเกมที่ซิตี้กราวด์นะครับแต่ว่ามาเล่นที่แอนฟิลด์สู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันใครจำได้หรือเปล่าว่าเป็นยังไงไม่ต้องจำครับวันนี้เอามาให้ดูแล้วพิทิศเอ้ย เรามาดูเกมนี้ครับที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลอยู่ในชุดแดงแล้วก็เข้าไปก่อนเลยครับลูกนี้จากดิโอโก้โชต้า1-0ครับโอ้โหกว่าจะได้เนี่ยรอกันถึงครึ่งหลังเลยทีเดียวครับ จากลูกคอร์เนอร์ของอเล็กซานเดอร์โนครับเปิดเข้าไปแม่ยังเขาเดินมาค่อยยังดีหน่อย <laughs> โอ้ยนำแล้วกู ดูเทรนต์ครับเปิดลูกนี้แล้วมันเด้งมาฟาบิโญมงแล้วก็โชต้าครับเช็คบิน จากนั้นฟอเรสเนี่ย ทุ่มขึ้นมาแล้วใช้อาศัยการพิงครับแตะลูกนี้ทะลุขึ้นมาทางขวาแล้วซัดลูกนี้ฉลับเสียบตะข่ายเข้าไปเลยโอ้ยดวงแตกครับโรเบอร์สันแล้วคนที่ยิงเข้าก็คือนิโก้วิลเลียมส์ครับ นักฟุตบอลของลิเวอร์พูลที่เพิ่งขายไปนั่นเองครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นแน่นอน นิโก้ โอ้โหลูกนี้นี่ยิงเต็มข้อดีเหลือเกินครับแล้วก็มีฉลับ ดูครับพิงพิงและงัดงัดกันไป กิฟส์ไว้จ่ายออกขวาครับแล้วยิงฉลับล็อบโบตรงตาข่าย ลิเวอร์พูลได้ลูกฟรีคิกครับโรเบอร์สัน โยนลูกนี้มาพักอกแตะหนึ่งทีแล้วซัดลูกนี้เข้าไปเดียโก้โชต้า ว่ายิงลูกนี้สวยเลยครับที่ไม่ดีใจเนี่ยไม่ใช่แอคนะฮะแต่ว่านึกว่าล้ำหน้าครับคอปเดินมา ผมปลิวเลยพี่ <laughs> มาขึ้นหน้าครับ 2-1 แซวเขาทำไมเนี่ย โรเบอร์สันเปิดบอลแล้วก็เข้ามาที่เสาแรกครับโชต้าซัดลูกนี้โอ้โหเคลอนอาบาสหมดสิทธิ์เซฟดูอีกทีนึงครับจากมุมนี้ 1-2 มังตรงตะข่าย โอ้โห อโวนิยี่นี่มันใหญ่เอาอะไรครับโอ้โหเนี่ยใหญ่ยาวกลมดำมันของจริงครับทุ่มมาแล้วซัดลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห มอร์แกนกิฟส์ไว้ นี่ครับไปแซวค่าตัวแกแพงครับยิงให้ดูเลยครับตะโกนเลยอ๋อเจ้าอ๋อเจ้า ช่วงนี้ติดซีรีส์ครับกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง หลับตาลงก็รู้ไม่รู้ฉันเป็นอะไรแล้วก็ทุ่มลูกนี้เข้ามาครับดูครับฟานไดมงโอ้โหลูกนี้ฟาดอย่างกับไพศาลใหม่หันลาเลยครับมา นี่ครับกิฟไวส์ 2-2 ลิเวอร์พูลลุยหนักครับตั้งเตะอีกทีนึงมนูนยังใส่เบอร์27อยู่เลยครับตอนนั้นอเล็กซานเดอร์โนเปิดโค้งเข้ามาครับแล้วก็ชาร์จตรงนี้เข้าไป โมฮัมเหม็ดโซโล่ ซบไปแล้ว คอปลุกขึ้นมาครับโอ้เกาขอบกางเกงครับใครแซวจัง โอ้สะใจจริงๆครับลิเวอร์พูลชนะจนได้ครับ3-2นี่ได้จากลูกตั้งเตะล้วนเลยครับโอ้โหนี่ชิ้นล้วนเปิดลูกนี้ซาร่านี่โดนดึงหลังแอ่นเลยนะครับแต่ว่ายังอุตส่าห์ยิงเข้าไป โดยซาร่า
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.blsiam.com ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิดเอ้ย
ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้ลิเวอร์พูลถือว่ากำลังติดเครื่องเลยนะครับบึดจ้ำบึดมากครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์เองช่วงหลังแกก็ไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าแกติดเสมอนะฮะแกน่าจะชอบอัศนีวสันต์ครับช่วงนี้รักเธอเสมอบ่อยมากแต่ว่าลิเวอร์พูลถ้าว่ากันตามเชิงเนี่ยในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ตัวเลือกดีกว่าฟอเรสต์ครับฟอเรสต์เนี่ยเหมือนกับทีมรวมสหประชาชาติมาเดี๋ยวเราไปดู 11 ตัวจริงครับที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเองก็ต้องวัดใจกันแหละครับว่า ตรงกลางเนี่ย กับหน้าเป้า เป็นเรื่องที่จะต้องเลือกกันต่อผู้รักษาประตูแน่นอนครับต้องใช้อลิสันเบเกอร์เป็นด่านสุดท้ายอยู่แล้วนะครับกองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเฟอร์จิลฟันไดค์แล้วก็คอนสแตนตินอสซิมิการ์ดนะครับส่วนตรงกลางนี่แหละครับตอนนี้จะกลับมาใช้ ชุดใหญ่นะครับก็คือตัวของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับโดมินิกโซโบสไลไรอันกาเวนแบชนะครับแล้วก็ ทางข้างหน้า ก็คือดีอาร์สนูนเยสและก็ซาร่าเราคาดว่านะครับจะใช้ชุดนี้ลงสนามจริงๆแล้วกาเวนแบชสตาร์ทมา2เกมเราก็คิดว่าในตัวของกาเวนแบชเองเนี่ยน่าจะพักแต่ด้วยฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดถือว่ากาเวนแบชทำได้ดีนะครับเชื่อว่าถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บหรืออาการล้าเขาจะได้เล่นต่อส่วนข้างหน้าดาร์วินนูนเยสการวิ่งลงมาแล้วก็ overload ของเขาทำให้ตรงกลางทำได้ดีเพราะนูนเยสสามารถกลับเข้าไปสู่ตำแหน่งในเกมรุกได้เร็วได้แรงและไปได้สูงกว่าในตัวของกักโปนะครับส่วนโชต้าเนี่ยหลังที่เล่นเต็ม max น่าจะได้พักในเกมนี้ครับแล้วซาร่ากับดีอาร์สจะลงตัวจริงนะครับส่วน Nottingham Forest เนี่ยนะครับผู้รักษาประตูก็นี่แหละครับเทอร์เนอร์กองหลังอย่างที่บอกครับโอ้โหนี่มาจากแทบจะมาจากสหประชาชาติกันทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับมังกลาเนี่ยไม่ได้อยู่หัวหมากนะครับ <laughs> แต่ว่าเป็นกองกลางมังกลาซังกาเล่นะครับแล้วก็ โดมิงเกสนะครับคือซังกาเล่เนี่ยมีข่าวกับลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลแมนซิตี้สุดท้ายมาอยู่ฟอเรสต์นะฮะสุดยอดไปเลยส่วนข้างบนเนี่ยแหละครับอันนี้อยากให้จับตามองเพราะว่าทั้งมอร์แกนกิฟส์ไวท์ทั้งเอลังกาเนี่ยมันเป็นประเภทลากจี้นะครับแต่กองหน้าเนี่ย คือคริสวูดซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ไม้รุ่นโบราณไว้คอยหม่งทีนี้ลูกครอสมันก็จะมาจากทางแซตโอริเย่กับทอฟโฟโลมากกว่าเพราะนั้น มันดูยังขัดอยู่ในเกมรุกนะครับว่าจะใช้คนที่ลากจี้แล้วไปเปิดบอลเนี่ยมันก็ดูยังคงแปลกๆนะครับสำหรับ Nottingham Forest ดูแล้วน่าจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นแล้วคู่นี้ ไม่น่ามีปัญหานะครับลิเวอร์พูลจะชนะ Nottingham Forest ได้แต่แอบคิดว่าไอ้ลูกกลางอากาศลูกแปลกๆมันจะเกิดขึ้น เอาไปเลยครับ4ประตูต่อ1ลิเวอร์พูลจะเก็บอีก3คะแนนสะสมออมทรัพย์กันไปเรื่อยๆในฤดูกาลนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ครับที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพิทิศเอ้ยสวัสดีจ้า
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID